สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมเช็คสต็อกผ่านมือถือกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของการใช้งานโปรแกรมนะครับ มาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีมือถือครับของผมใช้เป็นมือถือขนาดทั่วไปนะครับ S21 ธรรมดา Samsung นะครับ แล้วก็โปรแกรมสามารถใช้กับตัวแท็บเล็ตได้นะครับ ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ มองได้เต็มตามากขึ้นนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราจะมาสาธิตโดยใช้ตัว mobile กันนะครับ น่าจะสะดวกแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาใช้เป็นตัวสแกนเนอร์บาร์โค้ดครับ เป็นแบบบลูทูธนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วก็โอเคเลยนะครับ ดีกว่าตัวที่แบบมีสายนะครับ ซึ่งแบบมีสายเนี่ยมันก็จะรกรุงรังนิดนึง แต่ยิงดีกว่าตัวบลูทูธนะครับ เร็วกว่าแล้วก็แม่นยำกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวของ Symbol นะครับ Symbol ที่เป็นแบบเลเซอร์นะครับ แล้วก็ยิงติดดีมากนะครับ โดยที่วิธีการต่อถ้าสมมติว่าใช้แบบสายนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นปลายสายเป็น USB ใช่ไหมครับ แล้วก็หาซื้อตัวแปลงมาครับ เป็นตัว Type C นะครับ ต่อเข้ากับตัวมือถือ ครับ ก็คือเสียบเข้าไปได้เลย ชึบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปเสียบกับ Type C นะครับ มือถือสามารถใช้งานได้กับทุกรุ่นนะครับ แต่แนะนำให้เป็นมือถือรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ ที่เป็นง่ายๆคือ Type C นะครับ หรือว่ามี ROM สัก4 จิกขึ้นไปนะครับ ส่วน ระบบปฏิบัติการเป็น Android นะครับ ซึ่งตอนนี้ iOS เรายังไม่สนับสนุนนะครับ รอให้เรามีกำลังมากพอแล้วเดี๋ยวเราจะทำการสร้างใน iOS นะครับแนะนำอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาวิธีการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมครับผม ก็เปิดมาที่ Android นะครับ แล้วก็ไปที่ App Store Google Play ไหมเนาะแล้วก็พิมพ์ครับผม ตามนี้เลยนะ OD O D E วรรคครับ C H E C K นะครับ แล้วก็วรรคอีกทีหนึ่ง Stock ครับ S T O C K ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ ปรากฏขึ้นมาแล้วด้านบนสุดนะครับ เป็นตัว OD Check Stock นะครับ คลิกเข้าไปครับผม แล้วก็กดปุ่มติดตั้งได้เลยนะครับ ขนาดของตัวโปรแกรมอยู่ที่ 7.5 เมกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ รอสักพักนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมก็จะไปติดตั้งที่หน้าจอของทางลูกค้านะครับ หรือกดปุ่มเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราออกมาปุ๊บแล้วนะครับ ตัวนี้ผมบล็อกไว้นะครับ ก็คือจะอยู่ในตัวรวมแอปนะครับ มีอยู่แน่นอนนะครับ เขียนว่า OD Check Stock นะครับ สินค้านะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็ connect Bluetooth ก่อนนะครับ เลื่อนลงมาดูเช็คว่าเรา connect Bluetooth แล้วหรือยังนะครับ เปิด Bluetooth เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เช็คว่า ตัว Bluetooth ติดแล้วหรือยัง กดยิงหนึ่งที่ โอเคนะครับ connect เรียบร้อยนะครับ สัญญาณบลูทูธเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ username password นะครับ ก็ผมใช้เป็น test นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เป็น username test ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะสมัครก็ไปสมัครได้นะครับ ลงทะเบียนผู้ใช้ใหม่ก็ ง่ายๆนะครับ ใส่ password username password นะครับ ชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ยืนยันผ่านโทรศัพท์ด้วยนะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับ ในการลงสมัครในการใช้งานโปรแกรมนะครับ หรือสมัครหน้าเว็บก็ได้นะครับ น่าจะสะดวกกว่า เข้า มาดูในส่วนของตัวการใช้งานกันเลยนะครับ ต่อมาใส่ username password แล้วนะครับ กดปุ่มเข้าระบบครับ พอเข้าระบบปุ๊บ ตัว ข้อมูลก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเรามีสต็อกสินค้าอะไรบ้างนะครับ หัวข้อด้านบนเลยครับผมค้นหารหัสและชื่อสินค้าก็สามารถค้นหาได้ทั้งชื่อและรหัสนะครับ ใส่11แล้วกดปุ่มค้นหาหรือกด enter นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัว pro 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 นะครับปุ๊บก็จะปรากฏขึ้นมานะครับเรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถค้นหาได้ทั้งชื่อและรหัสนะครับในช่องเดียวกันเลยนะครับ ส่วนแว่นขยายตรงนี้ก็ถ้าสมมติใครที่จะไม่กดปุ่ม enter นะครับ ก็มากดปุ่มแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับปุ๊บ นะครับก็คือกดปุ่มตัวแว่นขยายตรงนี้นะครับ ต่อมาเราจะเริ่มสแกนกันนะครับ วิธีการสแกนนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ จะเอามือมาคลิกตรงนี้นะครับ จะเอาไปคลิกตรงไหนก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะมันคาอยู่ โอเค เอาง่ายๆเป็นว่า คือมันคาอยู่ตรงนี้ละไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าเราสามารถที่จะยิงบาร์โค้ดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอา อ้าวดับไปแล้ว คุยมากไปหน่อย โดยที่เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ ยิงปุ๊บติดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ บาร์โค้ดโดยปกตินะครับ บาร์โค้ดปกตินะครับ อันนี้บาร์โค้ดปกตินะครับ บาร์โค้ดขนาดเล็กก็ยิงได้นะครับ อันนี้ หรือเป็นตัว QR code ก็ยิงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนะครับ โปรแกรมรองรับอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บาร์โค้ดแบบไหนรูปแบบไหนนะครับ แต่ขอให้เครื่องยิงบาร์โค้ดนั้นสามารถยิงให้ได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ วิธีการนะครับ เราเริ่มยิงกันเลย ต้อง connect ก่อนนะครับconnect ละเรียบร้อยปุ๊บเรายิง เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นเลย สมมุติว่าเราคาไว้อย่างนี้ เราจะไม่กดกับปุ่มกระพริบแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ที่ตรงช่องเทคนะ แล้วเรายิงใหม่ดู เห็นไหมครับโอ้ผมลืมเปิดเสียงครับ ตัวโปรแกรมสามารถที่จะ บอกได้นะครับ ว่าสินค้าจำนวนเท่าไหร่ ลองดูนะครับ
จำนวนหนึ่ง
ผมเอาไปใกล้ๆไมค์นิดนึง
ไม่พบสินค้า
นะครับ ถ้ามูตัวไหนที่ไม่พบสินค้าก็จะเด้งขึ้นมาไม่พบสินค้านะครับ เราก็ไปเพิ่มตัว รหัสสินค้านั้นขึ้นมานะครับ
ไม่พบสินค้า
นะครับ
ไม่พบสินค้า
นะครับ ถ้าสมมติว่าพบตัวที่พบปุ๊บ
จำนวนหนึ่ง
เห็นไหมฮะ
จำนวนหนึ่ง
คราวนี้ถ้าสมมติไม่พบสินค้านะครับ เราก็มาที่ตรงเพิ่มสินค้าเลยครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ยิงสินค้าเข้าไป อย่างเช่นตัวน้ำดื่มแล้วกันนะ ผมยิงน้ำดื่ม พอยิงเสร็จปุ๊บ รหัสก็จะเข้าไปนะครับ ตรงรหัสสินค้า แล้วก็ราคาเท่าไหร่เราใส่ไปเลยครับ 10 บาท คงเหลือ 99 แล้วกัน จะได้เห็นภาพนะครับ ชื่อสินค้าเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เปลี่ยนแปลงสักนิดนึง น้ำดื่ม พิมพ์ไปเลยครับ น้ำดื่ม ครับเสร็จแล้วปุ๊บกดปุ่มเพิ่มครับผมตรงนี้กดปุ่มเพิ่มตัวใหญ่เลยเพิ่มเรียบร้อยครับเราออกไปแล้วเราลองเช็คดูอีกทีซิว่าตัวสินค้าน้ำเข้ามาแล้วหรือยังนะครับกดยิ่ง
จำนวน 99
เห็นไหมฮะน้ำดื่ม99เมื่อกี้ที่เราเพิ่มเข้าไปก็จะปรากฏเข้ามาแล้วนะครับอีกทีนะ
จำนวน 99
นะครับจำนวน99นะครับส่วนใครอันไหนที่ยังไม่ได้
ไม่พบสินค้า
ใส่เข้าไปก็ยังเพิ่มว่าไม่พบสินค้านะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็เลือกได้เลยนะครับเพิ่มความสะดวกนะครับเราสามารถที่จะยิงได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ
จำนวน 1
นะครับ
จำนวน 99
นะครับตรงนี้นะโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของภาษานะมันก็จะช่วยให้ดีขึ้นด้วยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยตัวบาร์โค้ด ราคาปกติแล้วกันนะครับราคาปกติเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนภาษาให้อัตโนมัตินะครับเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วถึงยิงเข้านะครับยิงเข้าได้นะที่มันขึ้นมาเป็นแบบตอถอจอจอจออะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา ใช้เป็นภาษาอังกฤษปุ๊บมันจะยิง ได้เลยนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะคือ ถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่เคยลองยิงก็ต้องฝึกกับมันนิดนึงนะครับว่ามันจะ
จำนวน 99
คุ้นมือคุ้นชินกับเรามากสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของตัวสแกนเนอร์บาร์โค้ดนะครับมาอธิบายต่อนะครับเพิ่มสินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติว่าถ้าสมมติเราต้องการจะแก้ไขนะครับเราคลิกที่ตรงน้ำดื่มได้เลยอย่างเมื่อกี้นี้น้ำดื่ม ผิด อ๋อพิมพ์คำว่าน้ำอย่างเดียวก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าน้ำอย่างเดียวก็ได้ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ให้ตรงนะครับว่าเป็นน้ำดื่มนะครับเราพิมพ์คำว่าน้ำปุ๊บทุกอย่างของคำว่าน้ำก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้น้ำดื่มครับเราต้องการจะแก้ไขใช่ไหมครับเราก็คลิกเลือกตรงน้ำได้เลย คลิกเลือกตรงน้ำดื่มตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บเสร็จแล้วเราก็แก้ไขได้เลยสมมุติว่า99ใช่ไหมผมจะเอาเป็น90แล้วกดปุ่มแก้ไขนะครับแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาดู ยิงเลยไม่ต้องจิ้มอะไรนะครับเพิ่มความสะดวกนะครับเวลาเช็คสต็อกมันจะได้ง่ายๆก็จะแก้ไขเป็น90เรียบร้อยนะครับในส่วนของการแก้ไขนะเราก็แค่คลิกไปตรงน้ำดื่มเท่านั้นเองนะครับในส่วนของการแก้ไขเนาะ
จำนวน 90
เรียบร้อยนะครับ ต่อมา ตัวมือถือเองไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวสแกนเนอร์บาร์โค้ดนะครับเราสามารถที่จะสแกนผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับโดยที่กดปุ่มด้านล่างขวาตรงนี้นะครับกดปุ๊บแล้วเราก็สแกนได้เลยสมมุติ ตัวนี้ ปุ๊บ
จำนวน 1
เร็วด้วยนะผมว่าบางทีเผลอๆตัวมือถือเนี่ยจะเร็วกว่าตัวบาร์โค้ดด้วยซ้ำนะครับขอแค่แบบ
ไม่พบสินค้า
ให้โดนช่องเท่านั้นเองนะครับแค่นี้เอง
ไม่พบสินค้า
ครับหรือจะเป็นในส่วนของน้ำดื่มนะเนี่ยผมไปดู เนี่ย
ไม่พบสินค้า
แบบเร็วมากเร็วกว่าสแกนเนอร์นะครับแต่ แล้วแต่ถนัดเนาะก็แล้วแต่ใครชอบนะครับแต่ส่วนผมแล้วเนี่ยผมใช้ตัวบลูทูธนะช้านิดนึงแต่ว่า ให้ความสะดวกมากกว่า นะครับอันนี้ต่อมานะครับก็จะมีพวกบันทึกสินค้าตัดสินค้านี่ก็รอในเวอร์ชันต่อไปนะครับนี่ก็พวกรับสินค้าตัดสินค้านี่รอไว้ก่อนนะครับแล้วก็รายละเอียดครับในส่วนของโปรแกรมเช็คสต็อกก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในการเช็คสต็อกนะครับถ้าสมมติว่าใครที่สนใจนะครับก็ลองใช้งานดูได้นะครับถ้าสมมติว่า ใครที่อยากจะให้เพิ่มเติมตรงจุดไหนก็เสนอเข้ามาได้ครับเราจะได้พัฒนาโปรแกรมของเราต่อยอดกันไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ